ชายหนุ่มสองคนได้พบศพของหญิงสาวปริศนาที่เสียชีวิตโดยไม่สามารถระบุหรือบ่งชี้ได้ว่าเธอเป็นใครกันแน่ ทำให้การเรียกชื่อของเธอเป็นไปตามชุดที่เธอสวมใส่อยู่ เธอได้สวมเสื้อสเวตเตอร์สีดอกลาเวนเดอร์ในขณะที่เธอเสียชีวิต และนั่นทำให้เธอได้รู้จักกันในชื่อว่า Lavender Doe ก่อนที่จะเริ่มเรื่องราวทั้งหมดผมอยากจะขอเลคเชอร์อะไรเล็กๆน้อยๆสักหน่อยเผื่อคนที่ยังไม่รู้จะได้เข้าใจเรื่องราวนี้ได้ง่ายขึ้น เกี่ยวกับชื่อของศพที่ทางตำรวจไม่สามารถระบุตัวตนได้ หรือก็คือไม่รู้ชื่อของศพนั่นเอง โดยในสหรัฐอเมริกาจะใช้ชื่อเรียกศพไม่ทราบชื่อที่เป็นเพศชายว่าจอห์นโด ส่วนศพที่เป็นเพศหญิงจะเรียกว่าเจนโด ซึ่งมีเหตุผลว่าชื่อทั้งสองนี้เป็นชื่อพื้นฐานที่สามารถพบได้ทั่วไปของชาวอเมริกันถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คงจะมีสมชายสมหญิงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จบลงไปสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆ จากนี้ผมจะขอเริ่มเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคดีนี้กัน ย้อนเวลากลับไปในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม ปี 2006 ในคิลกอร์ รัฐเท็กซัส ได้มีชายหนุ่มสองคนได้พบเจอเข้ากับร่างของหญิงสาวภายในทุ่งน้ำมันหรือว่า oil field ซึ่งทุ่งน้ำมันในที่นี้ก็คือที่ที่เป็นดินที่เอาไว้ใช้สำหรับการขุดเจาะปิโตรเลียมขึ้นมาใช้งาน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าน้ำมันดิบ เธอได้ถูกพบในลักษณะที่นอนคว่ำหน้าลงบนกองไม้ที่ถูกราดด้วยน้ำมัน และมีไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่ จากจุดที่ใกล้ๆกันนั้นเองก็ได้มีถังน้ำมันตกอยู่อีกด้วย ซึ่งในตอนแรกพวกเขาทั้งสองคนที่พบเจอต่างก็คิดว่านี่อาจจะเป็นการแกล้งกันก็ได้ เพราะว่าในวันนั้นของต่างประเทศมันก็ใกล้กับวันฮาโลวีนที่กำลังจะมาถึงพอดี แต่นั่นกลับไม่ใช่การแกล้ง แต่มันคือศพของคนจริงๆ ไม่นานหลังจากนั้นหน่วยสืบสวนสอบสวนก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ จากสภาพศพของเธอที่ได้พบทำให้หน่วยสืบสวนสอบสวนที่มาตรวจสอบนั้นไม่สามารถระบุถึงสาเหตุในการเสียชีวิตของเธอได้อย่างแน่ชัดนัก เพราะว่าร่างกายของเธอถูกเผาทำลายไปอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจสอบก็ได้ลงความเห็นไว้ว่านี่คือคดีฆาตกรรม และพวกเขายังคงสันนิษฐานว่าเธอนั้นน่าจะถูกข่มขืนก่อนที่จะถูกฆาตกรรม เพราะทางตำรวจได้ตรวจเจอร่องรอยน้ำอสุจิที่อยู่ในที่เกิดเหตุอีกด้วย จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นทางตำรวจได้สันนิษฐานเอาไว้ว่าเธอน่าจะเป็นคนผิวขาวหรือไม่ก็ชาวตะวันออกกลางที่มีอายุราวๆ 17-25 ปี ความสูงประมาณ 5 ฟุต 3 นิ้วถึง 5 ฟุต 5 นิ้ว หรือประมาณ 160-165 เซนติเมตร น้ำหนักโดยประมาณ 116-120 ปอนด์ หรือราวๆ 45-55 กิโลกรัม ผมยาวสีบลอนด์มีไฮไลท์สีแดงสตรอเบอรี่ ที่น่าแปลกใจก็คือ เธอยังคงมีฟันน้ำนมสองซี่อยู่ในปาก ซึ่งถือว่าเป็นลักษณะเด่นที่ชัดเจนมากถ้าเทียบกับอายุของเธอ เงินสด 40 เหรียญยังคงอยู่ภายในกระเป๋าของเธอ ทางตำรวจจึงได้ข้อสรุปว่านี่ไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์อย่างแน่นอน ศพของเธอยังถูกระบุได้ว่าเธอเพิ่งตายมาไม่ถึง 24 ชั่วโมงนับตั้งแต่มีการพบศพของเธอ หลังจากที่ได้นำร่างของเธอไปชันสูตรแล้ว ทางนิติเวชก็ได้สันนิษฐานเวลาเสียชีวิตของเธอ คือระหว่าง 2 ทุ่ม 15 นาทีถึง 4 ทุ่มของในวันก่อนหน้านั้น นอกเหนือจากนั้นไม่สามารถระบุอะไรเพิ่มเติมได้อีก เพราะร่างกายของเธอถูกไหม้เสียหายจนยากที่จะระบุตัวตนได้แน่ชัด ทำให้ทางตำรวจไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร และไม่รู้ว่าจะไปตามหาครอบครัวของเธอ หรือคนรู้จักของเธอได้ที่ไหน ทำให้ทางตำรวจได้เรียกเธอว่าเจนโด แต่มีสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ เธอสวมใส่เสื้อสเวตเตอร์สีลาเวนเดอร์ หรือออกไปทางสีม่วงๆ และสวมใส่กางเกงยีน หลังจากที่เรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ไปบนอินเทอร์เน็ตในภายหลัง ก็ได้มีชาวเน็ตพากันเรียกเธอด้วยชื่อใหม่ว่า Lavender Doe วันเวลาผ่านไปเป็นอาทิตย์ เป็นเดือน เป็นปี ก็ไม่มีใครรู้ชื่อของเธอเลยแม้แต่คนเดียว ไม่มีเพื่อน ไม่มีครอบครัวในรัฐเท็กซัส และก็ไม่มีแม้กระทั่งรายงานค้นหาอีกด้วย ในตอนที่ข่าวหนังสือพิมพ์ได้ลงบทความบรรยายเกี่ยวกับตัวเธอเท่าที่สามารถจะระบุได้ พวกเขาก็หวังว่าจะมีใครสักคนจะมาตามหาเธอ และจะได้สามารถระบุตัวตนจริงๆของเธอได้ในที่สุด แต่ความหวังนั้นก็ต้องหายไปเพราะไม่มีใครสักคนเลยที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของเธอได้ จากคำบอกเล่าของผู้คนในละแวกนั้น มีคนน่าสงสัยจำนวนมากที่อยู่ในบริเวณ oil field ที่ที่พบศพของเธอ แถมยังมีบางคนเรียกพื้นที่บริเวณนั้นว่าพื้นที่สังหารอีกด้วย จนเวลาผ่านไปในปี 2007 ได้มีผู้ต้องสงสัยในคดีนี้เกิดขึ้นคนหนึ่ง ชื่อของเขาก็คือนายโจเซฟเวนเบอร์เน็ต เป็นชายอายุ 36 ปี เขาอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้น ซึ่งในปี 2005 ที่ผ่านมานี้เอง นายโจเซฟคนนี้ก็เพิ่งจะถูกปล่อยตัวออกมาจากคุก แต่ในเวลานี้เขาคนนี้ได้กระทำผิดทางเพศก่อนจะถูกตัดสินและถูกคุมขังในคดีอาชญากรรมอื่นๆอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าดูจากช่วงเวลาระหว่างที่นายโจเซฟคนนี้ออกมาจากคุกครั้งล่าสุด ก็มีความเป็นไปได้ที่เขานี่แหละน่าจะเป็นคนลงมือฆาตกรรมหญิงสาว Lavender Doe ซึ่งทางตำรวจก็ได้ประกาศถึงความน่าสงสัยว่าคนคนนี้แหละที่น่าจะเป็นฆาตกรในคดีนั้น แต่ว่าทางนายโจเซฟเองก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนั้นเลย ทำให้ยังไม่มีความคืบหน้าของคดีนี้อีกเช่นเดิม ซึ่งนั่นคือทั้งหมดที่ทางตำรวจสรุปได้ในตอนนั้น และก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ ทำให้ตัวตนของเธอยังคงเป็นปริศนาไม่สามารถระบุชื่อของเธอได้อย่างแน่นอน และยังคงเรียกแทนตัวเธอต่อไปว่า Lavender Doe ใบหน้าของเธอถูกสเก็ตขึ้นใหม่หลายต่อหลายครั้ง โดยคนของนิติวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะเผยแพร่ออกไปหวังว่าจะมีคนรู้จักเธอที่จำเธอได้ และเข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเธอ ต่อมาในเดือนมกราคมปี 2014 ซึ่งก็เป็นช่วงที่เทคโนโลยีได้พัฒนาขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนแล้ว ทำให้ทาง National Center for Missing and Exploited Children หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ศูนย์เพื่อเด็กหายและถูกฉวยผลประโยชน์แห่งชาตินั่นเอง ซึ่งทาง NCMEC นี้เองก็ได้ปล่อยภาพใบหน้ารูปใหม่ของเธอที่ได้มาจากการใช้ CT สแกนจำลองเป็นภาพแบบ 3 มิติขึ้นมา หลังจากที่พวกเขาได้ไปขุดหลุมศพของเธอมาเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม ปี 2013 ปีก่อนหน้านี้นั่นเอง แต่ยังไงก็ตามก็ยังคงไม่มีใครมาแจ้งข่าวคราวเกี่ยวกับตัวของเธออีกเช่นเดิม แม้ทางตำรวจและทางนิติเวชจะพยายามตรวจสอบเปรียบเทียบบันทึกการทำฟัน และตรวจสอบ DNA ของผู้สูญหายอีกจำนวนมาก แต่การค้นหาคำตอบเกี่ยวกับตัวตนของเธอ นั้นก็ยังคงไร้ผลอีกเช่นเดิม แต่หลังจากที่ได้ปล่อยภาพใหม่ของเธอออกไป มีหญิงคนหนึ่งได้มาบอกว่าลูกสาวของเธอที่ชื่อว่าแบรนดี้เวลส์ได้หายตัวไปหลังจากที่ไปไนท์คลับแห่งหนึ่งในลองวิลรัฐเท็กซัสในปี 2006 ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่ได้พบศพปริศนาศพนี้ เธอได้ทำการติดต่อกับเจ้าหน้าที่และบอกว่าภาพที่ได้เผยแพร่ออกไปล่าสุดนั้น ดูแล้วมีส่วนที่คล้ายคลึงกับลูกสาวของเธอเอามากๆ เธอจึงอยากจะให้มีการตรวจสอบ DNA ของเธอเพื่อที่อาจจะระบุได้ว่า Lavender Doe คนนี้ น่าจะเป็นแบรนดี้เวลลูกสาวของเธอก็เป็นได้ แต่ก็น่าเสียดายที่หลังจากตรวจสอบ DNA และบันทึกการทำฟันแล้ว ก็พบว่านี่ไม่ใช่ศพของแบรนดี้เวลส์และเธอยังคงเป็น Lavender Doe ต่อไป วันเวลาล่วงเลยไปจนถึงเดือนสิงหาคมปี 2018 นายโจเซฟ เวนเบอร์เน็ตผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ หลังจากที่ได้ถูกจับกุมตัวในปี 2007 กำหนดการที่เขาจะต้องได้รับโทษก็คือ 10 ปี ทำให้เขาได้ถูกปล่อยตัวในปี 2018 นี่เอง หลังจากที่เขาถูกปล่อยตัวแล้ว เขาก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง อายุ 28 ปี เธอชื่อว่าเฟลิเชีย เพียร์สัน พวกเขาทั้งคู่ได้ตัดสินใจมาอาศัยอยู่ด้วยกัน จนกระทั่งวันที่ 21 กรกฎาคม เฟลิเชียก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย 4 วันถัดมา หรือในวันที่ 25 กรกฎาคม ศพของเธอก็ได้ถูกพบในลองวิล นั่นก็เพราะว่ามีคนเห็นเล็บของเธอที่เป็นสีม่วงโผล่พ้นออกมาจากกองใบไม้ที่ทับถมอยู่บนพื้น จากนั้นวันต่อมานายโจเซฟก็ถูกจับกุมตัว แต่ไม่ใช่ในข้อหาฆาตกรรม แต่เป็นการกระทำผิดทางเพศอีกเช่นเดิม แต่นายโจเซฟคนนี้เขาก็ได้ออกมาสารภาพเองว่า เขานี่แหละที่เป็นคนฆาตกรรมเฟลิเชียด้วยการรัดคอของเธอด้วยเชือก จากนั้นเขาก็เอาศพของเธอไปซ่อน แล้วเขายังทำการบอกอีกด้วยว่า เขาได้กระทำการแบบเดียวกันนี้เองกับ Lavender Doe ในปี 2006 ซึ่งที่ตอนแรกเขาก็ได้ออกมาปฏิเสธ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนายโจเซฟคนนี้ได้เล่าว่า เขานั้นได้เจอกับเธอในลานจอดรถของวอลมาร์ทในลองวิล เธอเดินเข้ามาหาเขาโดยหวังที่จะขายนิตยสารให้กับเขา แต่ว่าเขาไม่อยากได้ของพวกนั้น หลังจากนั้นเธอก็พยายามที่จะขายชุดชั้นในนอกจากนิตยสารพวกนั้น แต่เขาก็ไม่ต้องการอีกเช่นเดิม เธอจึงเปลี่ยนเป็นการขอติดรถไปกับเขาด้วยได้ไหม ซึ่งทางเขาเองก็อนุญาตให้เธอไปกับเขาด้วย หลังจากที่ขึ้นรถมาด้วยกันแล้ว นายโจเซฟก็ยื่นข้อเสนอขอซื้อบริการทางเพศจากตัวของเธอ โดยเธอเองก็ยอมรับในเรื่องนั้นเช่นเดียวกัน แต่จากข้อกล่าวหาที่นายโจเซฟคนนี้บอกว่า เธอนั้นได้แอบขโมยเงินของเขาไปในตอนนั้น และนั่นเองคือสาเหตุที่ทำให้เขาลงมือฆาตกรรมเธอในเวลาต่อมา แต่เขาก็ได้ทิ้งเงินเอาไว้ 40 เหรียญตามที่ทางตำรวจได้พบเจอในตอนแรก โดยให้เหตุผลว่าเงินจำนวนนี้คือเงินที่ตัวเธอนั้นเป็นคนหามาได้ หลังจากนั้นทางตำรวจก็ได้ตรวจสอบ DNA ของน้ำอสุจิที่อยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วก็พบว่ามันตรงกันกับ DNA ของนายโจเซฟอีกด้วย โดยทางเทคนิคแล้วคดีนี้ก็ได้จบลงไป แต่ถึงกระนั้นแม้ทางตำรวจจะสามารถระบุตัวฆาตกรได้แล้ว แต่ว่าแม้แต่ตัวฆาตกรอย่างนายโจเซฟเองเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอชื่ออะไร เขาได้แต่คิดไปเองว่าเธอคนนั้นน่าจะชื่อว่าแอชลีย์ แต่นั่นก็ยังคงไม่ใช่ชื่อจริงๆของเธอ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะถึงแม้คดีนี้จะปิดตัวลงไปแล้ว แต่ว่าชื่อของเธอยังคงเป็น Lavender Doe อีกเช่นเดิม ย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น ศพของเธอหลังจากที่ทางตำรวจได้ชันสูตรแล้ว ทางเขตเคาน์ตี้ก็ได้นำร่างของเธอไปฝังไว้ในสุสานเล็กๆในลองวิลในวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2006 นั่นเอง โดยที่เธอมีป้ายหลุมศพเล็กๆ สลักวันที่เธอเสียชีวิตไว้ แต่ไม่มีวันเกิดของเธอ และมีชื่อที่สลักบนป้ายว่าเจนโด เรื่องของคดีก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ทางคนร้ายก็ได้ถูกจับกุมตัวเข้าคุกไปเป็นที่เรียบร้อย เท่านี้คดีนี้ก็ปิดตัวลงไปอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ แต่เดี๋ยวก่อน หากใครยังมีข้อสงสัยติดใจว่าจริงๆแล้ว Lavender Doe คนนี้เธอคือใครกันแน่ ต่อจากนี้ผมจะขอเล่าถึงการค้นหาตัวตนจริงๆของเธอให้กับทุกๆคนได้ฟังกัน ว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นใคร ชื่ออะไร มาจากที่ไหน และเธอไม่มีแม้แต่ครอบครัวเลยจริงๆหรือเปล่า ในเดือนกรกฎาคมปี 2018 ทาง DNA Doe Project หรือ DDP ได้เข้ามาทำการลงมือตรวจสอบค้นหาตัวตนของ Lavender Doe ผมจะขอคั่นตรงนี้ไว้นิดหนึ่ง เกี่ยวกับ DNA Doe Project หรือ DDP นะครับ เขาคือองค์กรอิสระที่ไม่แสวงหาผลกำไรที่มีภารกิจคือการระบุตัวตนของจอห์นและเจนโด โดยการใช้ Genetic Genealogy หรือก็คือลำดับวงตระกูลทางพันธุกรรม โดยองค์กรนี้มีอาสาสมัครที่มีประสบการณ์ด้านนี้มากกว่า 60 คนและมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก ซึ่งในปีดังกล่าวเทคโนโลยีก็ได้พัฒนาไปไกลมาก องค์กรนี้ก็สามารถช่วยไขคดีและระบุตัวตนได้อย่างมากมายหลายคดี โดยการใช้ลำดับวงศ์ตระกูลพันธุกรรมที่พูดถึงนี้ โดยอาสาสมัครที่ลงมือทำคดีนี้อย่างจริงจังมีอยู่ 3 คนได้แก่ เควิน ลอร์ด อายุ 35 ปี เขาพยายามเรียนรู้เพื่อที่จะเป็นนักสืบเอกชน มิสซี่ โคสกี้ อายุ 55 ปี เธอได้รับฉายาว่า Search Angel หรือถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่านางฟ้าผู้ค้นหา เพราะเธอนั้นมักจะคอยช่วยเหลือคนที่ถูกรับไปเลี้ยงตามที่ต่างๆ เพื่อตามหาครอบครัวจริงๆของคนคนนั้น และคนสุดท้าย ลอรี่ กัฟ อายุ 49 ปี ผู้ที่หลงใหลในลำดับวงศ์ตระกูลทางพันธุกรรม ทั้ง 3 คนได้ติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันผ่านทาง Messenger ของแอปพลิเคชัน Facebook และอาสาสมัครคนอื่นๆทั้งหมด ไม่มีใครเลยที่ได้พบหน้ากันจริงๆจังๆ ได้แต่เพียงส่งข้อความกันไปมาเท่านั้น จนกระทั่งได้มีการนัดประชุมกันในลานจอดรถแห่งหนึ่งนอกเมืองออสติน ซึ่งเควินกับลอรี่นั้นอยู่ใกล้ๆ แต่มิสซี่ต้องขับรถมา1คืนเพื่อมาพบกัน หลังจากนั้นพวกเขาใช้เวลา 6 สัปดาห์ในการไล่สืบหาต้นกำเนิดของหญิงสาวคนที่เชื่อว่าน่าจะเป็น Lavender Doe โดยไล่ย้อนกลับไปนานกว่า1ทศวรรษ พวกเขาพยายามค้นหาเค้าโครงชีวิตของเธอว่าเป็นยังไง ถึงขนาดไล่หาจากบันทึกสาธารณะและโปรไฟล์ของ MySpace สำหรับใครที่ไม่รู้ MySpace คืออะไรนะครับ มันคือเว็บบล็อกที่ทาง MSN ให้กับผู้ใช้เข้าไปใช้บริการกันได้ โดยผู้ใช้สามารถกำหนดได้เลยว่าอยากจะให้บล็อกของตัวเองเป็นไปในรูปแบบใด พวกเขาค้นหากันอย่างหนักจนกระทั่งได้ตัดสินใจไปยังลองวิวที่สุดท้ายที่ Lavender Doe คนนี้อยู่นั่นเอง ในระหว่างที่ทั้ง3คนนี้กำลังเดินทางไปที่ลองวิว พวกเขาก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับที่มาที่ไปที่ได้อาสามาทำคดีนี้ โดยที่เควินบอกว่าเขาหมกมุ่นอยู่กับคดีนี้มาตั้งแต่ปี 2017 ในตอนนั้นเขาเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เฝ้าดูการค้นพบหลักฐานต่างๆ และดูการสืบสวนไปพร้อมๆกับที่พยายามจะไขคดีนี้ไปด้วย ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ไปพบกระทู้หนึ่งในเว็บ Websleuth ซึ่งที่นี่เป็นเหมือนกับเว็บพันทิปสำหรับเรื่องราวคดีต่างๆ ที่ให้คนที่สนใจเข้ามาอ่านและตั้งทฤษฎีถกเถียงกัน เขาได้พบกับกระทู้ที่คาดเดาเกี่ยวกับฟันและเสื้อผ้าของเธอ รวมไปถึงการเสียชีวิตของเธอที่ยาวถึง 30 หน้าเลยทีเดียว อีกทั้งในปี 2015 ในเว็บ Reddit ก็ได้มีการโพสต์เกี่ยวกับ Girl with the Perfect Smile หรือก็คือหญิงสาวที่มีรอยยิ้มสมบูรณ์แบบ ซึ่งมีภาพของ Lavender Doe อยู่ ทำให้มีคนสงสัยว่าในครอบครัวของเธอจะเป็นคนที่เป็นหมอฟันหรือเปล่า ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับฟันของเธอนี่เองทำให้เควินหันกลับมามองเคสนี้อย่างจริงๆจังๆ และเขาก็นำเคสนี้เข้ามาสู่ DDP หลังจากที่พวกเขาได้ DNA ของ Lavender Doe มาจากห้องทดลองในเดือนตุลาคม พวกเขาก็นำ DNA ของเธอไปใส่ในฐานข้อมูลทางพันธุกรรมที่เรียกว่า GEDmatch ซึ่งพวกเขาเคยใช้ในการช่วยเหลือในคดีอื่นๆมาเช่นกัน จากนั้นกลุ่มอาสาสมัครก็เริ่มทำแผนภูมิต้นไม้ครอบครัวจากพันธุกรรมของเธอ ทำให้พวกเขาเริ่มที่จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับบรรพบุรุษของตัวเธอ ซึ่งลูกหลานของพวกเขาเป็นผู้หญิงในช่วงยุค 50 มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ทางตะวันออกของเท็กซัสห่างไป 30 ไมล์จากจุดที่พบศพของเธอ หลังจากที่เจอตัวคนที่น่าจะรู้จักกับ Lavender Doe แล้ว ทางคุณเควินก็ได้เดินทางไปหาและสอบถามข้อมูล แต่ตัวของผู้หญิงคนนั้นกลับไม่รู้จักกับผู้สูญหาย ถึงแม้จะอยู่ในครอบครัวของเธอก็ตาม แต่เธอก็ยอมที่จะให้นำ DNA ของเธอไปตรวจสอบกับ Lavender Doe ซึ่งผลที่ออกมาก็คือ DNA ของทั้งคู่ตรงกันเป็นส่วนมาก ทำให้เควินเชื่อว่าพวกเขาทั้งสองคนน่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แต่ทั้งคู่อาจจะไม่รู้จักกันจริงๆก็ได้ เขาจึงได้ตามรอยพันธุกรรมต่อไป ค้นหาลูกพี่ลูกน้องในลำดับพันธุกรรม จนกระทั่งได้พบกับลุงคนหนึ่งที่มีลูกสาวที่ชื่อว่าโรบิน จากการแต่งงานกับผู้หญิงที่อยู่ทางตะวันออกของเท็กซัส เควินได้เจอกับใบมรณบัตรของโรบิน ที่ถูกระบุว่าเธอเสียชีวิตจากโรคร้ายในเดือนกันยายนปี 2006 1 เดือนก่อนที่จะพบศพของ Lavender Doe เขาเดาว่าโรบินคนนี้น่าจะเป็นแม่ของ Lavender Doe และนั่นสามารถอธิบายได้ว่าทำไมเธอถึงไม่เคยมีรายงานว่าหายตัวไป อาสาสมัครทั้งหมดจึงได้ทำการค้นหาเกี่ยวกับโรบินคนนี้จนได้ข้อมูลที่มากพอ พวกเขาพบว่าเธอผ่านการแต่งงานมาแล้ว2ครั้ง และกับคนที่3น่าจะเป็นคนล่าสุดตามนามสกุลของเธอว่าดอท และบางครั้งก็มีชื่อของเธอปรากฏอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์เป็นเรื่องการจับกุมเธอเกี่ยวกับปัญหาทางด้านแอลกอฮอล์มากมาย ซึ่งชื่อของเธอก็คือโรบิน วิลมา ดอท จากนั้นเขาลองใช้ Google ค้นหาชื่อของเธอทำให้ค้นพบว่าเธอได้อาศัยอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอห์นนี่ ดอท และยังเจออีกด้วยว่าทั้งคู่มีลูกสาวที่อายุพอๆกับ Lavender Doe อีกด้วย นั่นทำให้เควินเริ่มเข้าใกล้ความจริงขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว เควินลองค้นหาชื่อของลูกสาวครอบครัวนี้โดยลองไปค้นใน DevPoint ซึ่งเป็นเว็บที่เก็บรวบรวมข้อมูลผู้คนไว้มากมาย เขาพบว่าเลขประกันสังคมของเธอไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งดูเหมือนว่าตัวตนของเธอจะหายไปอย่างสมบูรณ์ในปี 2006 ปีเดียวกันกับที่เธอเสียชีวิต เควินยังคงหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปจนพบว่าดอทมีลูกจากการแต่งงานอีกครั้งในแจ็คสันวิลล์ ฟลอริดา และเด็กๆเหล่านั้นก็มีลูกๆต่อไปอีก เขาได้เจอกับโปรไฟล์ของเด็กคนหนึ่งที่น่าจะเป็นหลานชายของ Lavender Doe หลังจากไล่ค้นหาไปเรื่อยๆ เควินก็ได้เจอกับโปรไฟล์ที่เขามั่นใจว่านี่แหละต้องใช่ Lavender Doe แน่ๆ จนในที่สุดพวกเขาก็ได้รู้ชื่อจริงๆของเธอ นั่นก็คือดาน่า ลิน ดอท เธออายุเพียง 21 ปีเท่านั้นในช่วงเวลาที่เธอถูกฆาตกรรม ซึ่งในเดือนพฤษภาคมหลังจากที่ได้รู้ตัวจริงของ Lavender Doe แล้ว ทางอาสาสมัครก็ได้รับการยืนยันว่านั่นใช่เธอแน่นอน โดยที่ทั้งหมดเดินทางไปยังแจ็คสันวิลล์ฟลอริดาเพื่อพบกับครอบครัวและเพื่อนสนิทที่โรงเรียนของเธอ หลังจากที่ได้เล่าถึงเรื่องของ DNA Doe Project อแมนดา แกสพี่สาวต่างแม่ของดาน่าก็ให้ตรวจสอบ DNA ของเธอ ซึ่งผลออกมาว่า Lavender Doe คนนี้คือดาน่าลินดอสจริงๆ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องราวของดาน่าลินดอสหรือว่า Lavender Doe ของเรานั่นเองนะครับ ดาน่าใช้ชีวิตในวัยเด็กของเธออย่างระหกระเหินไปเรื่อย ย้ายไปบ้านนู้นทีบ้านนี้ที เธอถูกแม่ของเธอทิ้งไปตั้งแต่ที่เธอยังแบเบาะและพ่อของเธอก็ทิ้งเธอไปไม่นานหลังจากนั้น เธอได้อาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงในอาริโซนาจนกระทั่งอายุ 14 ปี ก่อนที่แม่เลี้ยงจะตัดสินใจส่งเธอมาหาอแมนดาพี่สาวต่างแม่ของเธอ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเคยเจอดาน่าแค่ 2-3 ครั้งเมื่อไม่กี่ปีก่อน อแมนดาก็ต้อนรับดาน่าเข้ามา ซึ่งในตอนนั้นเธอก็เป็นคุณแม่ที่อายุยังน้อยอยู่อีกด้วย เธอบอกว่าในวันแรกที่เธอได้เห็นน้องสาวตัวเล็กของเธอเข้ามา เธอมาพร้อมกับกระเป๋าเป้ใบเดียวที่ดูเหมือนจะมีสมบัติทั้งหมดบนโลกของเธอติดมาด้วย อแมนดามักจะให้คำปรึกษากับดาน่า แต่เธอก็อยู่ในช่วงวัยต่อต้าน ดาน่าต้องต่อสู้กับทั้งเรื่องเคอร์ฟิวและงานบ้านต่างๆนานา จากนั้นเธอก็ได้ย้ายไปอยู่กับพี่ชายต่างพ่อ ซึ่งก็คือพี่ชายของอแมนดานั่นเอง แต่เธอก็อยู่กับเขาได้ไม่นานอีกเช่นเคย หลังจากนั้นดาน่าก็เริ่มที่จะเป็นเด็กเกเร มีเรื่องติดยา มีแฟนหนุ่มที่นิสัยไม่ดี มีปัญหากับตำรวจในข้อหาสูบบุหรี่และทะเลาะวิวาทไปทั่ว ดาน่าเริ่มที่จะโดดเรียนบ่อยๆ ในตอนหลังมานี้เธอได้ย้ายไปอยู่กับเพื่อนสนิทของเธอคนหนึ่ง จากนั้นเธอก็ได้ข้ามเมืองไปร่วมกับทีมขายนิตยสารการท่องเที่ยว แต่เป็นกลุ่มประเภทที่จะหลอกคนงานด้วยคำสัญญาว่าจะมีการเดินทาง แต่ก็ดักทำร้าย แถมยังมีการใช้ยาเสพติดอีกด้วย ไม่มีใครสามารถระบุตัวลูกทีมคนอื่นๆได้ แต่มีคนบอกว่าจะถูกทำร้าย ถูกงดอาหาร ถ้าหากทำยอดขายได้ไม่เข้าเป้า นั่นจึงเป็นไปได้ว่าทำไมดาน่าถึงมาที่เท็กซัส และการที่เธอพยายามจะขายของให้กับนายโจเซฟบาร์เน็ต แต่เขาไม่เอา เธอจึงอยากที่จะขอติดรถเขาไปด้วยแทน มีความคิดที่ว่าดาน่ากล้าจะไปขึ้นรถกับคนแปลกหน้า แสดงว่าเธอคงจะหมดหวังที่จะไปถามหาความช่วยเหลือจากครอบครัวของเธอแล้วก็เป็นได้ อแมนด้าได้บอกไว้ว่าเธอคิดมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาดาน่าคงจะคิดว่าเธอไม่มีใครเหลืออีกแล้ว และนั่นคงเป็นสาเหตุที่เธอไม่ยอมติดต่อกลับมาหาเธออีกเลย หลังจากนั้นในเดือนกันยายนวันเกิดปีที่ 34 ของดาน่า อแมนด้าและสมาชิกของครอบครัวอีก 2-3 คนได้เดินทางมาที่เท็กซัสเพื่อมาเยี่ยมหลุมศพของเธอ พวกเขาได้นำดอกไม้และลูกโป่งสำหรับใช้ในงานวันเกิดสำหรับวันเกิดในปีอื่นๆของเธอที่เธอพลาดไปด้วย จากนั้นพวกเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อที่สลักบนป้ายหลุมศพของเธอสมัยจนในที่สุด ป้ายหลุมศพนี้ก็ได้สลักวันเกิดและชื่อที่แท้จริงของเธอ ดาน่า ลิน ดอด ในที่สุดเธอก็ได้ชื่อที่แท้จริงของเธอกลับไป ถึงแม้จะใช้เวลานานกว่า 13 ปี สำหรับเรื่องนี้คงต้องยกความดีความชอบให้กับทาง DNA Doe Project ไปแบบเต็มๆ ที่ช่วยกันระดมทุนและค้นหาจนสามารถระบุตัวตนของเธอได้ในที่สุด และแล้วเรื่องราวก็ได้จบลงที่ตรงนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ